น้ำพริกกะปิ แซ่บๆ น้ำพริกกะปิ อันนี้ก็จะเป็นกะปิหวาน กะปิหวานเนื้อกุ้งเขาจะเยอะ เอาไปทำน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปเข้าในหม้ออบลมร้อน คราวนี้เราก็จะมาตำพริกกับกระเทียม โขลกเอาแหลกๆ แค่นี้พอ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กะปิ ย่างแล้วหอมหอม ย่างแล้วหอมห่วยห่วย เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวก็จะกลมกล่อม แล้วเราก็จะบีบมะนาว เสร็จแล้วเราก็จะมาบี้บี้บี้ มาบี้มาตำให้น้ำตาลแหลกๆ ชิมสักหน่อย รสชาติเป็นจั่งใด ขาดหวานนิดนึง ใส่น้ำตาลไปสี่ก้อน ชอบน้ำพริกกะปิออกหวานหวานหน่อย แซ่บ เราจะเติมน้ำต้มสุกลงไปสักหน่อย ข้นเกินเมื่อกี้ ข้นๆ เอาไว้ทำข้าวผัด อร่อย เลือกข้น พอละ กินข้าว น้ำพริกกะปิเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกกะปิแซ่บๆ น้ำพริกกะปิเราเสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะ น้ำพริกกะปิน่ากินไหม อันนี้ก็จะเป็นชะอม เราก็จะปรุงแค่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว แต่เราก็จะไปทอด คราวนี้เราก็จะมาทอด ชะอมไข่เจียว หอมห่วยห่วยไข่เจียวชะอม งามงาม ไข่เจียวชะอม มากินข้าวกันค่ะ น้ำพริกกะปิเสร็จแล้วเรียบร้อย มีผักสด ผักลวก ผักหลายๆอย่าง แซ่บๆเลย มื้อนี้ ปลาทูทอด ไข่เจียวชะอม กินข้าวกินข้าวกัน วันนี้ได้น้ำพริกกะปิ วันนี้เจริญอาหารแน่เลย ผักกันจองก็มี มีผักนี้ด้วย ผักอีแปะ ผักอีแปะ มะตูมแขก มะตูมแขกที่ต้นที่บ้าน มากินข้าวกันเด้อ พริกกะปิอร่อยอร่อย ไข่เจียวชะอม ร้อน ช้อนทั้งสามคันเนี่ยช้อน มีกระเจี๊ยบลวกด้วย ยังไม่ได้กินปลาทูเลย เอาปลาทูก่อน ผักเยอะกินไม่ครบเลยเนี่ย ผักเยอะมาก สมาชิกในบ้านมี3คน แล้วเก็บท้องเอาไปกินรอบบ่าย แล้วเราก็จะมาต่อด้วยยาบำรุงกำลัง ผลิตภัณฑ์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์ คลิกที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ ซื้อไว้เป็นของฝากของขวัญ ให้เพื่อนๆ ให้ผู้ใหญ่ อร่อย วีต้า คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ